สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสกิลสำหรับสายลง 1-4 นะครับผมก็วันนี้ที่มาแนะนำก็คือไม่มีสกิลกดใช้เลยนะครับผมก็มีจัสตินลูน่าฮายาโตะแอนดูนะครับผมโอเคจะตึงกันแค่ไหนเซตนี้เราไปชมในเกมเลยครับผม Let's go อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจะถึง 3,000 sub ละ แล้วลงเมืองพีคเจ้าเก่าเจ้าเดิม และมีตัวลงมาด้วยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้ฝีมือจะกลับมาหรือเปล่านะ ต้องมารอดูกัน สวย ได้มาหนึ่ง เมื่อกี้เห็นลงประมาณเฮ้ย ด้านหลังอีกตัว เมื่อกี้เห็นลงมาประมาณตี้หนึ่งนะ ประมาณตี้หนึ่งได้ เฮ้ย อ้าวผู้สาว ยืนงงเลย ยืนงงในดงตีน ยืนงงในดงตีน ได้มาสอง ตัวเมื่อกี้ไปไหนละ ไม่น่าจะตามผมนะ สงสัยจะกลัวผมละ เชื่อดิ อุ้ย โอ้โห จะเอาหมัดไปต่อยเขาซะแล้ว ตึงเกินไง เกือบโดนสวนสลบแล้วไหมล่ะ จู่ๆเอาหมัดไปต่อยเขาเฉย แล้วไอวอมีสองตัว ตอนนี้ผมก็ยังไม่หายไข้เหมือนเดิมนะ แต่ก็ดีขึ้นละ ฟังจากเสียงก็รู้นะ ฟังจากเสียงผมก็รู้นะ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยเด้อ ตอนนี้ได้มา3คิว แล้วผมเล่น VSS เกมนี้ มีคนขอมาด้วยนะว่าพี่เล่น VSS หน่อย แต่ว่าผมพยายามทำให้ละ มันเล่นโคตรยากเลยนะ ถ้าลง1-4ลงทีมก็หาไม่เจอ โคตรยากเลยนะ ผมก็พยายามทำให้อยู่เด้อ รอก่อนนะครับผมคนที่ขอมา ปล่อยโดนไป เมื่อกี้มีไอวอลอยู่ด้านหน้านะ ลองดูว่าปล่อยโดนไป โอ้โห ไปเจอสองตัวว่ะ วิ่งหายตั้งนานนะ วิ่งลงเหนือใต้ออกตก มาเจอที่เดิมที่พีคเฮ้ย หนีสองตัวนี้หนี ขอตามเลย ยังไง ไม่ดันมาว่ะ เฮ้ย มีไอวอลตั้งด้วย น่าจะหนีไปบ้านด้านหน้านี้ ชั้นสองแน่เลย มีเสียงอยู่ เฮ้ย เปิดมา สวย ลงมาดิ ใจเย็นพี่ชายขอปัญญาก่อนแป๊บนึง เฮ้ยมีระเบิดด้วย ด้านบนหรือ เอาไป2 เมตร ลงมาวะ ไปไหนเรียบร้อย สวยพี่สวย ไม่รอดครับผม สองตัวชิวๆ ตัวนี้ไม่มีของเลยวะ เฮ้ย เชี่ยสองตัวเลย ใจเย็น ไม่ใช่สองตัว มีอีก ด้านหลังผมก็มีหน้าด้านหน้าก็มี เยอะเลยแหละ สองตีได้ประมาณนะ ไหนอะ ด้านหลัง มีตัวยิงด้านหลัง ไปไหน ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย สายย่องหรือเปล่า อ้าวตายนะ มันเข้ามาวะ มันมาชั้นสองหรือเปล่าวะ สวย เรียบร้อยเก็บไป6 คิว
ไปตรงนั้น
ด้านล่าง โอ้โหมีกอซ่าเอ็กด้วยว่ะ มีตัว อย่าขึ้นมานะน่ะ อย่าขึ้นมาเด้อ วงบีบละตอนนี้ หนีหรือเปล่าเขาหนีหรือเปล่าไม่หนีเลยเหรอ อย่าบอกนะ มีตัวมา โอ้โหตัวเดิม ดีนะนึกว่าด้านล่างอะเมื่อกี้อะ คลังแสงมีตัว สวย เรียบร้อยคิวที่8มา ของดีซะด้วย โอ้ มีอีกตัวว่ะ ยังไง เรียบร้อยโอ้โหโทคอนไม่โคตรโหดเลยว่ะ โทคอนไม่โคตรตึก อย่างเอาอ่ะ ปืน VSS ผมยังไม่ได้ทำงานเลยนะ ไปดีกว่าว่ะเข้าวงดีกว่านะ เรารอมันไม่น่าจะไหว รอนานเกิน เหลือ15คนละ ด้านหลังยังยิงอยู่เลย มีตัวลง ยังไงพ่อหนุ่ม ไม่มีซองเหรอ เรียบร้อย เพิ่งลงหรือว่าเพิ่งดีดมา น่าจะเพิ่งดีดมานะ ด้านบนก็มีตัว ตาต้องไวบอกเลย เล่นเกม Free Fire ตาต้องไว ถ้าตาไม่ไวนะตายบอกเลย ใครเห็นก่อนคนนั้น แบบชนะ 80% น่ะ ถ้าเห็นก่อนนะ ด้านหน้าอีก3ตัว เหลือ14คน ขอที่1มา มีตัวมา ผู้บ่าวไปไหนเรียบร้อยตัวนี้ไม่มีตี้ โดดใหม่ไปเลย เหลือ10คน สวยวงสุดท้ายอยู่ที่ผมว่ะ อุ้ย M4 ขออนุญาตเปลี่ยนปืนละกันนะ เพราะวี บานาน่ามีตัว มาว่ะ เรียบร้อยผู้สาว วิ่งมาไม่ดูแบบนี้ไม่มีของด้วย เหลือ8คน ขนาดโทก้อนผมไม่มี skin นะ แรงจัดอ่ะ ด้านหน้า สวย เรียบร้อย เจ็บตัวนี้เจ็บ เรียบร้อย ผู้สาวมาแบบเงียบจัดเลย ขนาดเกมนี้ขนาดผมไม่ใส่ skill กดมีตัวมา ผู้สาวไปไหนโอ้โห 4 kill อ่ะ5 kill หรือเปล่า4 kill บ้านนี้4 kill แสดงว่าคนมากัน น่าจะมาแอบนะ โทษทีผมอยู่ก่อน ขนาดเกมนี้ผมไม่ใส่ skill กดใช้มานะ ด้านบน สวยเรียบร้อยโดนไป1ตัว เหลือตัวสุดท้ายท้ายสุด สับไม่ได้ด้วย ติดเนิน ด้านหลังไม่น่าจะมีละ นั่นอยู่บ้านด้านหน้านะ มีแสงไอ้กองไฟอยู่ ใช่มีแสงกองไฟอยู่เมื่อกี้ ฉันเห็นนะ บอกเลย ดันเลย น่าจะไม่มีของนะตัวนี้ ไม่รู้เหมือนกัน มีการตั้งไอวอล อุ้ยเจ็บ เรียบร้อย17 คิวไปดีที่1บูย่าเลยครับท่าน ฮีโรอิ1ดาว บวกไป55 17 คิว damage 6,300 ที่1โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝีมือเริ่มกลับมาละ